สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาต่อด้วยการระบายสี พิงกี้พาย นะครับ พิงกี้พาย ในที่เป็นคน สีตัวจะเป็นสีเนื้อนะครับ สีเนื้ออ่อนๆด้วย ดังนั้นเราจะระบายด้วยสีเนื้อนะครับ สมมุติน้องๆบางคนใช้สีแล้วในกล่องไม่มีสีเนื้ออาจจะเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับ ระบายเบาๆเลยนะครับ นะครับ จริงๆก็ระบายไปก็แทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะระบายแบบว่าให้มีเงา มีอะไรให้ดูแบบสวยงามนะครับ ในสีตัวอย่างของ Little Pony จะเป็นตัวการ์ตูนสีเรียบๆไม่มีเงา อ่า อาจจะมองไม่เห็นนะครับ สีเนื้ออ่อนๆตรงนี้ ไม่รู้ในจอเห็นไหมนะครับ ถ้าไม่เห็นก็อดทนรอแป๊บนึง ระบายให้ครบก่อนนะครับ อ๋อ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 โดนกล้องอีกแล้ว คราวนี้เราอาจจะใช้สีชมพูนะครับ มาระบายอ่อนๆ พอดีโทรศัพท์ชาร์จอยู่นะครับ ใช้สีชมพูระบายอ่อนๆตามส่วนที่เป็นขอบนะครับมันจะทำให้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ใต้ตา ใส่ตรงแก้มให้ด้วยก็ได้เป็นแก้มอมชมพูนะครับ ต่อมาก็ตรงส่วนอื่นๆนะครับ เดี๋ยวรูปนี้จะมีกิจกรรม แจกนะครับ จะส่งไปให้ที่บ้านเลย แต่ใครจะเป็นผู้ได้รับไป ยังไม่รู้นะครับว่าจะ ใช้อะไรในการแจก แต่แน่นอนครับต้องมีการร่วมกิจกรรมกับเรา แล้วก็ ไหนๆก็ใช้สีชมพูแล้วนะครับ ก็เป็นสีชมพูระบายตรงส่วน มีส่วนไหนบ้าง ผมนะครับที่จะเป็นสีชมพู เราก็ระบายไปเลยนะครับให้เต็ม แต่อย่ากดมากนะครับ ถ้ากดมากเดี๋ยว จะ เมื่อยนะครับ ไม่มีอะไรหรอก จะเมื่อยแขนเฉยๆ แล้วก็ เวลาเราเอาสีที่สีอื่นๆมาเพิ่มน้ำหนักจะทำให้เรา เพิ่มยากนะครับ นะครับ ดูสีแล้วก็ ดูสีในกล้องแล้วเหมือนกับสีไม่ค่อยสดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าอยู่ใน ถ้าไปอยู่ใน YouTube ให้น้องๆดูสีจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ หน้าจอนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเปิดแสงน้อยนะครับ เพราะว่า เปิดแสงเยอะๆมันก็กินแบตเยอะนะครับ ทำให้ถ่ายไม่จบ เคยถ่ายแบบ ถ่ายได้ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ แบตหมดนะครับ กลายเป็น รูปนั้นก็ เป็นว่าถ่ายไม่เสร็จ ถ่ายเสียไปเลยนะครับ กล้องมันไม่บันทึกให้ด้วย เป็นไฟล์เสียไปเลย อันนี้ก็ระบายสีชมพูไปเรื่อยๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ค่อยๆระบาย อย่าให้ออกนอกเส้น เป็นตัวที่เปลืองสีชมพูมากนะครับ เห็นไหมครับ เวลาพอเราลงสีผมสีชมพูไปปุ๊บ ตัวสีชมพูที่เราลงไปในสีเนื้อของ พิงกี้พาย ตัวนี้ก็จะ รู้สึกกลมกลืนมากขึ้นนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไป จะใช้สีชมพูที่เข้มขึ้นนะครับ มาระบายในส่วนที่ เป็นเหมือนเป็นเงานะครับ จะทำให้แบบภาพดูมีน้ำหนักมากขึ้น ส่วนที่ถูกบังเป็นขอบเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ให้น้องๆดูแล้วลองศึกษาตามระบายตาม ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มีสีระบายเนาะ โอ้ ลืม ลืมถ่ายรูปตอนลง ตอนยังไม่ลงสีเอาไว้นะครับ กลายเป็นว่า ไม่มีรูปที่เป็นขาวดำแล้วนะครับ ตอนนี้ นะครับ เราก็จะลงตาม เส้นขอบตามอะไรไปนะครับ ทำให้ รูปของเราดู มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ นี่เป็นเทคนิคระบายสีไม้แบบง่ายๆนะครับ สามารถเอาไปหัดประยุกต์ใช้ตามได้ สำหรับรูปอื่นๆด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่พิงกี้พาย เราเอาไปใช้กับตัวละครตัวอื่นๆก็ได้นะครับ กระดาษที่ใช้นี่เป็นกระดาษร้อยปอนด์นะครับ มันจะมีรอยขรุขระ เวลาระบายก็ รู้สึกว่ามันก็สวยดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็อยากให้บริษัทกระดาษมา สนับสนุนกระดาษจังเนาะ จะได้มีกระดาษดีๆวาดให้น้องๆดู พอดีกระดาษที่ซื้ออันนี้เป็นกระดาษไม่มียี่ห้อนะครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร บังเอิญไปเจออยู่ร้านถ่ายเอกสาร ก็ถ้าน้องๆสนใจก็เป็นพวกกระดาษร้อยปอนด์ครับ กระดาษวาดเขียน ก็ใช้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ใช้แต่ เอ สี่ อ่า ต่อมานะครับ อาจจะใส่ม่วงลงไปอีกนิดนึง แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่ตรงขอบขอบ โอ้ยหัก สีไม้บางทีก็เปราะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่ให้แบบ ดูเข้มขึ้น ในบางจุดนะครับ อ่า คราวนี้ เสื้อเป็นสีฟ้า สีฟ้า ฟ้า ฟ้า ฟ้านี้ละกันนะครับ ก็ฟ้านี้เพราะไม่มีฟ้าอื่นนะครับ ก็ระบายไปก่อน ตาดำก็เป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวน้องๆจะงงว่า ตกลงตาดำหรือตาฟ้า ก็จะเว้นสีขาวไว้นิดนึงนะครับ เป็นแววตา เสื้อสีฟ้าระบายทับอีกรอบนึง จะได้เข้มขึ้น การระบายสีไม้นะครับ ถ้าอยากให้สีเข้มขึ้นเราก็ใช้วิธีระบายทับนะครับ ไม่ เราไม่จำเป็นต้องกดแรงนะครับ เพราะถ้าเรากดแรงลงไป มันจะทำให้ภาพเราเก็บน้ำหนักได้ยากนะครับ แล้วก็กระโปรง กระโปรงจะเป็นสีชมพู แต่ว่าเอาเป็น อันนี้มันเป็นแดงออกส้มๆนะครับ ก็มีชมพูอยู่แค่นี้แหละครับ ชมพู อันนี้เป็นชมพูเข้มนะครับ ที่เราใช้ระบายน้ำหนักของผมเมื่อกี้ตรงที่คาด ผ้าคาดเอวที่มีโบด้วย เราก็จะใช้สีม่วง แล้วเดี๋ยวจะเอา อีกม่วงหนึ่งนะครับมา ช่วยเพิ่มน้ำหนักนะครับ แต่ม่วงนี้ดูเหมือนจะอ่อนกว่า งั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเงินมาใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็ปาก ระบายสีปากเลอะนิดนึง อ่า เลอะนิดสองละ นี่ครับ แล้วก็เสร็จนะครับ ระบายสี พิงกี้พาย อ้าว ไม่เสร็จ ไม่เสร็จ กำไลที่แขนนะครับ หรือเป็นผ้ามัดผมอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การระบายสี พิงกี้พาย ของเรา ก็ ส่วน background เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ ถ้ายังไงน้องๆลองหัดระบายสีตามนะครับ จะได้วาดรูปแล้วก็ระบายสีได้เก่งๆนะครับ อ๋อ ชนกล้องอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ